อ่ะโทรไปหาใคร
ต้องรอตำรวจมาจับป๊อปคอร์นก่อนนะ
ไปออกค่ะ
ตำรวจนั้นก็ได้จับป๊อปคอร์นได้
จับใคร
ก็จับป๊อปคอร์นไงตำรวจก็จับป๊อปคอร์น
ตำรวจจับป๊อปคอร์นเหรอ
ได้ตำรวจจับป๊อปคอร์น
แล้วทำไมไม่คุยโทรศัพท์ล่ะ
กังกุ๊ก
อ่ะเราไม่คุยโทรศัพท์ อะไรนะ
จับป๊อปคอร์นกังกุ๊กให้อ้วน
โอเค ตามยัง
ตามแล้วตามตายแล้ว
เอาตาม อ๋อรับสายแล้ว อ่ะโทรอีก
เอาตำรวจ
พูดช้าๆพูดชัด
มา
ตาตา
ตำรวจไม่จับป๊าป๊าให้อ้วนหน่อย
ป๊าป๊าทำอะไรผิดเหรอ
ๆมาดื้อ
ป๊าขี้งอ ป๊าป๊าขี้นก
ไม่รู้
ป๊าป๊าดื้อรถกอล์ฟไม่รับปั๊มหน่อย
หนูจะไปไหนล่ะ
มาแล้วอ่ะ
มาแล้วจ้า